นะคะโอนต้นทางเลยแต่ถ้าเกิดว่าไม่เป็นไรส่ง BI ก็ได้ BI ก็ประมาณ250 ประมาณนี้
ครับ ครับบังลูน
ใช่ BI
อุ๊ย
BI เท่าไหร่วะ BI กิโลละ 5 บาทคูณ45ก็225
อุ๊ย
บาท BI ค่าส่งจ่ายไปทางต่างกัน20 กว่าบาทส่ง BI ก็ได้ค่ะพี่ประมาณ2 วัน 3 วัน
นี่ตัวแรกสกินอย่างเอาอะ
นะคะ สเวตเตอร์ดี hood เบอร์อะไร อันนี้ hood เบอร์3ค่ะพี่
ฮะ
hood เมกาเบอร์3
เอาดี
อะไร
เบอร์3เหรอ
แกลองดู เบอร์ <laughs> 3อ่ะแม่ก็คือ feeling เกรดแบบ A ปน B ปน C ประมาณนี้ A ปน B ปน C
ลูกค้าดู
1,900นะแม่นะ 1,900 หมายความว่า A ก็มีคัดได้ลูกค้าฉ่ำๆเลยมีค่ะให้ดูนะ ลูกค้า นี่ราคาเบาๆ 1,900ต้องดึงสกรีนนิดนึง งานเมื่อการดึงแรงนี่ ลูกค้าหัวหัวมีนะคะหัวหัวมีลูกค้า สวยเลยสวยสวย 1,900 1,900 อันนี้รุ่นไซส์ปกติก็จะคล้าทั้งเล็กทั้งใหญ่ลูกค้าคละซิปหน้าคละสวมหัวค่ะ
หูตัวนี้สวยจัดเลย ตัวนี้สวยจัด
นะคะคละซิปหน้าคละสวมหัวแล้วก็มันจะมีพวกงานตำหนิอะไรอย่างเงี้ยมีปนสี fade เก่ามีปนลูกค้าแต่ราคาย่อมเยามากๆคัดหัวก็ได้หรือถ้าเกิดแบบตัวไหนแบบว่าสภาพไม่ค่อยดีก็คือขายถูกได้เลยเพราะว่าทุนกระสอบแค่19 บาทตกตัวหนึ่งอะ ได้ประมาณ100ตัวลูกค้าได้ประมาณ100ตัวนะคะ ลูกค้าค่ะ เอาไหม1,900วันนี้ฟรีค่าส่ง 1,900วันนี้ฟรีค่าส่ง อันนี้รุ่นเบอร์3เดี๋ยวเปิดเบอร์2ให้ดูหูดูดิเห็นปะเนี่ยถ้าหัวออกก็คือแบบสภาพนี้เลย A B C เบอร์3ตีประมาณนี้ลูกค้า มีเก็บขุยบ้าง ตามเบอร์มีเก็บขุยบ้างตามเบอร์ลูกค้า ตามเบอร์นะ ใครอยากได้กิบกว่านี้
นี่
วิอันนี้ควีน นี่ มงกุฎ ไหมพรมแฟชั่นเปิดไหมวันนี้ยังไม่ได้เปิดเลยพี่ไม่มีของพี่รัศมีวันนี้ยังไม่มีของเลยแม่ รอตู้เข้าอยู่เนี่ย
สวยมาก
<laughs> ฮ่าลูกค้ารอเยอะมากเลย อยากมีแบบเข้ามาทั้งเดือนละพันลูกแม่จริงๆอยากขายมากคือแบบว่าลูกค้าหากันเยอะจริงๆมีเท่าไหร่แบบเอาหมดเลยมีเท่าไหร่เอาหมด 55L ตอนนี้ นะคะนี่ เอายังเอายัง
อุ๊ย
พี่ลาขาสั้นมายังป้ายหมี่ยังเลยค่ะพี่ชุมพล
โพลิเตอ ร์
ขาสั้นป้ายหมี่ยังเดี๋ยวหนูปักหมุดราคาให้แป๊บหนึ่งนะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวหนูเช็คงานญี่ปุ่นให้ว่ามีเปล่า 409A พี่ชุมพลเผื่ออยากได้งานญี่ปุ่นไปลองไปเติมก่อน
โอ้โหดูลายตัวนี้ดิแม่สวย
แต่ว่ามันจะคนละสไตล์กันนิดนึงนะ
เลย โอ้โหแต่ละตัว
409 มีของญี่ปุ่นพี่ชุมพล นะคะขอบคุณมากค่ะพี่รอมิงเด็กแต่ได้งานอื่นมา2ลูกแล้วเป็นคนใจง่ายนะเราอะ
อุ้ยแชมเปี้ยนค่ะ สวยมากตัวเนี้ย
โคโร ไรน่าอุ้ยข้างหลังตอนแรกพี่คิดว่าเป็นตำหนินี่ข้างหลังหมวกเขาเป็นสกรีนนะพี่
เป็นสกินแชมเปี้ยน
เป็นสกรีนแชมเปี้ยนค่ะสกรีนแบรนด์ข้างในตอนแรกหนูคิดว่ามันนี่เลอะอย่างวะ อ่ะ1,900ส่งฟรีเบอร์2เท่าไหร่เผื่อใครรอเบอร์2ด้วย
อาดิดาสค่ะไนกี้ต่อเลยนี่ พูม่าต่อเลยแม่ดู
402นะพี่อันนี้เบอร์3 1,900ถ้าเป็นรุ่นเบอร์2อุ้ยใกล้จะหมดแล้วเบอร์2
ใช่
2,600 ต่างกัน 700
นี่ มัน มีช่วงปีหนึ่งที่
มันฮิตมาก
มาร์คก็เซเว่นใส่
เทเชอร์
แล้วก็แบบฮิตมาก
เสื้อคลุมไหมพรมผ่าหน้าไปแล้วค่ะพี่ลูกก่อนหน้านี้เลยสวยมาก 3,990 เดี๋ยวลงไลฟ์แล้วแม่ย้อนดูรีวิวได้เลยนะขนมิงเด็กขนมิงเด็ก CW06 เลยลูกค้าขนมิงเด็กแพนด้าชนะเลิศ
อุ๊ย แก๊ปค่ะ
อุ้ยขนมิงเด็กโอ้ผิดรหัสตกใจเสิร์ชผิดรหัส
โอ้โห
ก็ว่ามันหมดแล้วอุ้ยขนมิงเด็กลูกค้า
สวย
ตอนนี้ขนมิงเด็กเหลือแต่งานป้ายบลูนะคะ2ลูกสุดท้าย
มันเยอะมากน้องไม้
2,500 ค่ะ
นี่แม่สวยไหมล่ะ
อุ้ยสวยอุ้ยไอตัวนี้ ไอตัวการ์ตูน นี่
นี่ไนกี้
ข้างหลังไนกรี้
ไนกี้อีกแล้ว
นี่ เบอร์3นะ
เออทำไมมันเยอะจังเลยอ่ะ
วันนั้นน่ะ พี่จำไม่ได้แล้ววันนั้นเปิดกับบอสตอนเย็นโอ้โหมันมีออกงานแบรนด์หนังวง แตกแตนเลยอ่ะ 1,900อ่ะ
โฮลิสเตอร์
รหัส CF มา จอจาน15ค่ะพี่สาวลูกนี้จอจาน15 1,900ส่งฟรีเอาไหมถ้ารอรุ่นเบอร์2 2,600รุ่นนี้เบอร์3ราคา1,900นะคะเอาลูกใหม่จอจาน16ได้เลย
นี่
พี่สางรับ1ค่ะรับเป็นพี่นิดรับเป็นตัวนี้ใช่ไหม
ตัวนี้เอี่ยมมาก
ไม่กริบ พี่นิดรับฮูดตัวนี้หรอคะ1,900ใช่ไหม
เอี่ยมจัด
รีวิวไปแล้วค่ะ
โอ้โหแม่
พี่นิดเอาลูกรีวิวขอบคุณมากค่ะ
นิกกี
รอบส่งวันไหนตอนนี้รอบวันพรุ่งนี้ค่ะพี่รอบของออกวันพรุ่งนี้นะ
้
ไปขนส่งธรรมดาใช่ไหมถ้าขนส่งธรรมดารอบวันพรุ่งนี้หมดเลยช่วงเช้าฮ่องเต้จะมาไวลูกค้า เขามารอเอาของแต่เช้าเลย
อาเมอร์ค่ะ
รีบไปกระจายต่อ
โอ้ยสวยมากอ่ะ
สวย American Eagle
พูม่าค่ะ
สายเหนือสายเหนือ สายเหนือมีไหมนิ่มซี่เสงรอบวันพรุ่งนี้นะคะพี่ นิ่มซี่เสงเอาให้ทันรอบวันพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ไปนิ่มพรุ่งนี้ไปนิ่มวันนี้มีไปส่งนิ่มด้วยนะจะบอก ใครสั่งมาก่อนหน้านี้เพราะว่ามียอดอยู่50กว่าลูกพี่หนูเลยกระจายมาส่งรอบวันนี้เลย50ลูกไปแล้ว50ลูกนิ่มซี่เสงแล้วก็วันพรุ่งนี้เก็บตกอีกลูกค้าตอนนี้รับยอดอยู่นะสายเหนือ ออเดอร์เยอะมากเลยตอนนี้
โหดูสี
นะคะคือตอนนี้ถ้าเต็มคันก่อนนะพี่หนูส่งให้เลยปกติหนูจะรับแค่รอบวันอังคารกับวันศุกร์เนาะ2
โหอาดิดาส
วันรอบวันอังคารกับวันศุกร์แต่ว่าตอนนี้ออเดอร์ขึ้นเหนือหนูเยอะมากลูกค้าเริ่มหนาวกันจริงๆแล้วใช่ไหม ปีนี้น้ำเยอะด้วยเนาะคุยกันแม่ค้าจะได้แบบช่วยกันวางแผนถูกโอ้ใครว่าปีนี้หนาวใครว่าปีนี้หนาวหนาวนานหนาวไว โอนไปแล้วขอบคุณมากค่ะไหมพรมบางตอนนี้ของหมดนะคะพี่เตือนใจไหมพรมบางตอนนี้ของหมดพวก
ประเทศไทย
55L ถ้าจะมีอ่ะมันจะมีงานเกาหลี034แบบเดียวกับ 55L เลยแต่ว่าพวกแบบทรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะทรงเสื้อครอปอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยเยอะเหมือนงานจีนเขาจะเป็นสไตล์แบบเสื้อเต็มตัวเหมือน feel แบบคอกลมแขนสั้นผ้าไหมพรมประมาณนี้ค่ะพี่ ถ้าใครอยากได้ก็ไป YC ได้นะ034 80 กิโลลูกค้าไปได้ไปได้เดี๋ยวเปิดฮูดเบอร์2ต่อให้ด้วยดูรุ่น 1,900 แล้ว